ในซอยเขาเล่นเต็มเลย แม่มันก็มีวงดนตรีด้วย
หน้าถนนนี่แหละ ได้ในซอยเนี่ย
เขามีวงดนตรี วงดนตรีเป็นงานแต่งนะ
ลุงเสียก็หามา
เยอะ
ไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ตก็จับไอ้โอ๊ตก็ทับไม่เป่าไปถึงไว้แล้วปีเนี่ย
เดินนั่งด้วย
อ่ะเต้นนี่แจงเต้นนี่
เหมือนกระเทยอ้วน เหมือนไหม
คือนะเนาะ
เทยอ้วน
คือ คือกระถวนกระเทยอ้วน
นี่ไอ้ว่า
ปิดท้องก่อน พุงน้ำนม
ปีพงนี่ไหม
พุงน้ำนม พุงน้ำนม
ไหนติ
ทำไมสงกรานต์นี้
ตา